ใส่โอ่งอ๋อ
ตุ่มนี้ แล้วหลวงปู่ให้เปิดโอ่ง
ครับ
อืม
เปิดเปิดถ้าเราตีปริศนาก็คือศูนย์
อ
วงกลม
ืม
ครับ
ครับ
คือศูนย์
อืม
สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinทร์TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ มาเนาะมาตามตัวเลขให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ พี่ทัศน์ให้เลข 63 ตรงๆเลยนะครับ FC คงจะได้ชมคลิปผมเนาะเพราะว่างวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือนกันยายนนี้นะครับพิทัศน์จะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราก็ติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะไปหาพิทัศน์เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆก่อนนะครับ รอบๆกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะสักรอบหนึ่งเนาะให้อ่ะผู้ชมให้ FC ผมได้อธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาบเด้อแล้วก็ขอในหน้าที่การงานนะครับ ใครคิดสิ่งใดหรือว่า FC ผมคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ คิดเงินก็ให้เพื่อนได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง ให้เพื่อนร่ำรวยร่ำรวย ตัวนี้คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ข้างหลังผมนี้จะเป็นต้นมะขาม บอกว่าต้นมะขามให้โชคนะครับ มองนี้ก็ FC ผมกับคงสีหูเนาะกับคงสีได้โชคได้ลาภของต้นมะขามมันนี่ให้ซ่องให้แวบๆหนึ่งนะครับ มองนี้อะใครเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ เห็นขอให้ FC ผมเห็นเป็นเลขสีแดง สีแดง สีแดง หยิบลอตเตอรี่ตัวใดก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อขอให้มีโชคมีลาภขอให้อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเห็นตัวไหนรีบไปซื้อตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวสำหรับเลขพิทัศน์เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาพิทัศน์กันว่างวดนี้พิทัศน์ฝันหรือยังเนาะแล้วก็ฝันได้เลขอะไรนะครับ ผมพิทัศน์นี่เราสิคนสิฝันแม่นอีหลีครับ เดี๋ยวก่อนสิเขาไปหาพิทัศน์ก็ขออนุญาตย่างให้ครบรอบก่อน ตรงนี้คือกระท่อมละสังขารนี่ก็หมวกครับ ผมเป็นหมวกใบตาลเนาะหมวกสมัยโบราณ คุณผู้ชมสิเห็นว่าวนะครับว่าวแบบมีว่าวจุฬาว่าวหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าเขาไปหมองนี้ก่อน เข้าไปดูด้านในกันส่องให้ FC ผมได้อธิษฐานก่อน โอ้ย หอมเด้หอมถูกอ่ะนี่นี่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงศรีละสังขารอยู่หมองนี้นะครับอ่ะก็ขอให้ FC ผมทุกคนจงร่ำรวยร่ำรวย มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อปู่เด้อคิดเงินก็ให้เพิ่นได้เงิน คิดทองก็ให้เพิ่นได้ทองร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุไปเฮาไปตามความฝันของพี่ทัศน์กันนะครับ งวดนี้จะฝันได้เลขอะไรเนาะไปไปกันเลย สาธุ
ครับผมสวัสดีครับพี่ทัศน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผมสวัสดีครับ
พี่ทัศน์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
เออ
สวัสดีครับพี่ทัศน์
งวดที่แล้วสี่สามหก
ครับ ใช่
ครับ
ถ้าผู้ใดตาลิ่นก็ถือเนาะ
ครับ
นะครับ โอ้ฝันถือว่าฝันแม่นนะ
แม่นแห้ง
เออนะครับ
ครับ ก็พอดีฝันว่าหลวงปู่ให้ไปที่กระท่อมไม้พะยูง
อืม
ครับ
อืม
ครับ ก็เลยให้ไปสู่ปลาได้ปลาซิว อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้
ครับ
ได้ปลาซิวแล้วก็เอามาต้มถวายปู่พอดีหลวงปู่อยู่บนกระท่อม
ครับ
กระท่อมหลังนั้นก็ปีสองห้าสามหก
ครับ
อืม
ครับ ผมก็ได้คุยแบบนี้อยู่ แต่พอดีมันออกทั้ง
เออ แล้วก็อีกที่เรื่องที่คุยก็คือไปฉีด
คือ กลับไปไปมันจะมีป้ายอยู่ที่เขาฉีดดีดีที
ครับ
ครับ
ครับก็จะมี
อืมอืมอืม
สี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
อืม
ครับ ก็เลยเขียนอย่างนั้น
อืม ครับ
ครับพอดีก็ให้ดูเบื้องหลังก่อน
อ่าอันนี้เป็น
ครับ งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้วครับ
งวดวันที่
นะครับ
แต่นี้
สิบหก
อืม
แต่ถ้าเขียนหมดก็คือสองห้าสามหก
สิงหาเนาะ ครับ
แต่มันมันมันออกไปแล้วเนาะ
อืม ครับ
ครับ
ก็เลยเอาสามหกหกสามถ้าเราตัดเล่นก็คือจะถูก
อื
ครับ
ครับ
ม
แต่งวดนี้ก็
เราไม่ ไม่ได้พูดลอยๆนะ
อืม
ฝันอีกทีหนึ่งเนาะต่อ
ครับ
ครับ
งวด ฝันว่าเห็นพ่อที่อยู่ในในบ้านแหละ แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ฝันว่าเดินมาจากหน้ากระท่อม
ครับ
เนี่ยเดินมาจากหน้ากระท่อมแล้วก็มาเรียกผมหลวงปู่ก็อยู่บนกระท่อม
อืม
เรียกว่าให้ผมตักน้ำ
ครับ
อืม
ครับ ตักน้ำใส่ตุ่มน้ำนี้
อืม
ประมาณอันนี้ผมยังไม่บอกครับ
อืม
รอดูในในในสมุด
ครับ
ครับ
ครับ ตักน้ำเสร็จปุ๊บหลวงปู่ก็บอกว่าให้เดินรอบ
อืม
กระท่อมที่ก่อกองไฟ
อืม
อืม
ประมาณกี่รอบอันนี้ก็รอดูตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ครับ ครับ ก็เลยเดินรอบมาแล้วก็ไปดูในโอ่งก่อนพี่ย้ายไปดูในโอ่งนิดนึง
โอ่ง
ครับ
ครับ
อืม
อืม โอ่งน้ำหุย
ไปดูในโอ่งน้ำ
นั่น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 เห็นไหมเห็นไหมน่ะ
ฮะ ไหน เห็นดิ
นั่นดิ
นี่ ก่อนที่จะเปิดโอ่งดูมันมี
อืม มีชัดเจนเลยนี่
ชัดเจนจะบะเชง
จะบ้า
พอดี
ชัดเจนชัดเจน
นี่
หลวงปู่บอกว่าให้ตักน้ำใส่ตุ่มนี้
ตักน้ำใส่โอ่งอ๋อ
แล้วหลวงปู่ให้เปิดโอ่ง
ครับ
อืม
เปิดเปิดถ้าเราตีปริศนาก็คือศูนย์
วงกลม
อืม
ครับ
ครับ
คือศูนย์ศูนย์ก็เลยผมเอาตัวนี้
อืม ครับ
ตัวนี้อีกชุดหนึ่งแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ให้ดูในนี้
ครับ
อ่า
แล้วหลวงปู่ตะโกนบอก ให้เดินรอบนี้ประมาณเก้ารอบ
เดิน
อืม เก้ารอบ
เก้ารอบ แล้วท่านจะพูดภาษาเขมรบอกว่า
อืม
ให้พูดแบบนี้
ครับ
มุยปีดก็คือหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
พุทโธหนึ่งสองพุทโธหนึ่งสองพุทโธหนึ่งสองพุทโธประมาณเก้ารอบ
อืม
ครับ ผมก็เลยจับใจความมาแล้วก็ตีความหมาย ตีความหมายของหลวงปู่ตีปริศนาหลวงปู่ก็เขียนไว้ในสมุด
ครับ
ครับ
ครับก็เลยโชว์ให้ดูฟันแค่นี้
อืม อ่
โอ่ง
ครับ
า ครับ
หนึ
ก็ตัวนี้
่ง
เออนั่น
ชัดเจน
นะครับ เป็นความฝันของพิทัศน์
ครับ
ฝัน
ครับ
อันนี้ก็
บ่ยาวนะ
ครับ
แต่ว่าจับใจความได้ตัวเลขคือศูนย์สองสี่
ให้ให้เป็นแนวทางเนาะครับ ครับ ครับ
กับเจ็ดสี่เก้า
ครับ
อืม
หลวงปู่ที่ผมเขียน 4749 อันนี้คือหลวงปู่ให้ผมตักน้ำใส่ตุ่มนี้ประมาณ 47 ครุ
อื ม ครับ
47 ครุทำไมคุณทัศน์ไม่เขียน
อืม
อืม
47 ครับทำไมไม่เขียนเลข 9ทำไมไม่เขียน ก็คือหลวงปู่บอกว่าให้ให้เขียนแบบนี้ให้ทำแบบนี้ ผมก็เลยทำแบบนี้
อืม
เอาเลข 4 อยู่ตรงกลางเอาเลข 9 เลข
ครับ
9 คือคือเราเดิน 9 รอบ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเลขหนึ่งเล็กๆ ให้ขึ้นมาข้างบนก็คือ
อ่ะ
1 2 ถ้าเราเดินมุยปีหนึ่งสองพุทโธเก้ารอบก็คือเก้าสองหนึ่งแต่ผมไม่เขียน
ครับ
แต่
ทำไมครับไม่เขียนเก้าสองหนึ่ง
เขียนไม่ได้ครับ
เพราะ
คือเขียนไม่ได้พี่
คลำ
ครับ
เอา
ครับก็
อา
ครับ
เขียนไม่ได้แบบนี้
ได้ตัวนี้ก็คือหมายเลข 0
เอ่อ
ศูนย์
โอ่งนี่เป็น 0
โอ่งเป็นศูนย์เปิด
ครับโอ่งฟ้า
แล้วก็
เปิดศูนย์
โอ่งนี่
เปิดเป็น 0
ครับ
อืมเอา
อา
ตักน้ำใส่ตุ่ม 47
แล้วก็เอา
ครับ
ครุ
เลขข้างๆนี้ใส่
ครับ
อืม
คือ 47 ครุนี้ในโอ่งยังไงหลวงปู่ก็บอกว่าโอ่งก็ต้องมีตัวเลขอยู่แล้ว
อืม
อืม ให้ให้มาดูที่โอ่ง
4
ครับไม่มาดูที่โอ่งคือให้ตักน้ำใส่โอ่ง
อืม ครับ
แต่อายุพ่อก็ 76 ก็คือ 79 เหมือนเดิม
อื
อืม
ครับ ผมเลยไม่เขียน
ม
ถ้าเขียนเต็มกระดาษครับ
ให้ตัดเอา ให้ ให้ตัดเอา
ให้ตัดเอาเลยให้กลับหัวด้วยเลข 9 ตัวเดียว
ครับ
ครับให้กลับเป็น
อืม
6 ถ้าไม่กลับ
ครับ
6 คือ 6 6 แล้วเพราะปกติเดือนกันยานี่จะมี 9 กับ 7 ครับ
ครับ
อ๋อ
เหมือนเคยที่ออกมา 9 9 9 9 7
อ๋อครบรอบแล้วนี่
อืม
ครับ อันนี้ก็ครบรอบแล้ว
ได้ยินว่าครบรอบมากี่ปีนะ
หนึ่งกันยาครับ ก็หลายปีอยู่พี่
สิบปีไหมหรือหรืออะไรประมาณนั้น
ครับ ก็ก็น่าจะตั้งแต่ผมนอนในเต็นท์ตั้งแต่พี่คุมทรัพย์พญานาคมา
ครับ
อืมครับ
ครับมานอนในเต็นท์ผมก็ฝันบอกพี่คุมทรัพย์ว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่มันออกเก้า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 เจ็ด
อืม อืม
อืม
ครับ อันนี้ก็มาครบรอบอีกแล้ว
อืม อืมครับ
ครับ
ก็ได้ตัวนี้มา อันนี้ให้เป็นแนวทางเด้อ
อืม
FC งวดก่อนถูกงวดนี้ก็
ครับ ถูก
เนาะ
ขอให้
อีก
เราก็
ถูกอีก อ่า
ก็แล้วแต่หลวงปู่เนาะแล้วแต่กองสลากเขา
เออ ครับผม
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะออกตัวไหนก็เล่าตามความฝัน
อ่าก็ เป็นอีกท่านหนึ่งนะ
ที่มาที่ไป
ครับที่ฝันแม่น
คนสุรินทร์ที่ฝัน
ครับ
แม่นเกือบทุกงวดเลยนะ
ครับ
อ่านะครับ แล้วพี่ทัศน์มีเบอร์ติดต่อไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ อันนี้ผมให้
ไม่สะดวก
สสงวนเบอร์
เบอร์โทรไม่ได้ครับ ครับ
อ๋อ ครับอืมอืม
ครับคือให้เบอร์โทรไม่ได้
ครับ ถ้ามีโชคมีลาภอยากจะร่วมทำบุญที่กระท่อมละสังขาร
ครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็ติดต่อทางทางช่องเลย
ก็ติดต่อแต่ละช่องเนาะ อ๋อครับ
ครับ
ครับผม
ผม
ครับ
อืมเอาก็ท้ายสุดมีอะไรฝากถึง FC ครับ
ครับอันนี้ก็ท้ายสุดก็โชว์อีกทีหนึ่งครับ
ครับผม
เราความฝันอีกทีหนึ่งเห็นผมฝันเห็นพ่อเดินมาแล้วก็หลวงปู่ให้ผมตักน้ำใส่ตุ่มเขาพูดภาษาเขมรว่าโอ่ง
โอง
ประมาณ 47 ครุ แล้วก็เดินวนที่ก่อกองไฟเพราะเสร็จแล้วประมาณ 9 รอบ
ครับ
เดินก้าวเท้า 1 2 พุทโธ 1 2 พุทโธประมาณ 9 รอบ 9
อืม
อืม
ครั้ง แต่ 219เนี่ยผมไม่ได้เขียน
อืม
ครับ แต่หนึ่งผมมาจุกุจุกุเล่นๆ
อืม
อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะก็
ครับ ครับผมช่วย
ครับ
FC ก็ดูครับ
ช่วยตัดเอาเองเนาะเพราะว่าพี่ทัศน์ไม่ได้จเอ่อตัดสองตัวให้
ครับ คือผมไม่ตัดครับ
เอ่อจับวินเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ให้ให้เราจับเอาเองขึ้นลงก็ได้
อ่า ครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณ
อ่า
ครับ
แอดมินเนาะวันนี้ที่มาถ่ายทำประมาณ
ครับ
3 ช่อง
ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มาหลายช่องอยู่ แต่ก็
ครับ
ครับ
เขาก็ถ่ายก่อนแล้วครับอย่างเหมือน
ถ่ายถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
มณี Channel กลุ่มทรัพย์พญานาคแล้วก็พี่นรินทร์
ครับ
ครับ
แล้วก็พี่บ่าวทีแล้วก็พี่
บ่าวที
Khon Surin ทีวี
สุรินทร์ทีวีอันนี้ก็ขอ
ครับ
ครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
ครับ
ครับ
ท่านทำหน้าที่นี้ขอให้ท่านนะขอให้ท่านทำให้ดีที่สุด แล้วก็มียอดวิวคนดูคนติดตามเยอะๆ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชม
ครับ
ที่ไม่ตำหนิติเตียน เพราะผมให้แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก
ครับ
ครับ
ก็ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าจะออกตัวไหน
ครับผม
ครับ
ครับผมให้แนวทางก็ขอให้ท่านพิจารณาชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น
ครับ
อันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ทัศน์ครับ
แล้วแล้วแล้วอ่าพี่ทัศน์เดี๋ยวอ่าท้ายสุดสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
สถานการณ์ตอนนี้ก็
บ้าน
ที่
ก็
เมือง
กระท่อมละสังขารเรานี่
ก็ยังครึ่งครึ่งๆอยู่ครับก็ยังไม่เต็ม
กึ่งๆอยู่
ตึง
ร้อย
แต่ว่าถ้าจะมาเที่ยวนี่คือปลอดภัย
ก็ก็ก็มาได้พี่แต่วันที่
มาได้เนาะ
8 จะจัดงานนี้ อันนี้ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง
วันที่แปด
วันที่ 8 กันยา วันครบรอบวันละสังขารครบ
อ๋อ
25 ปีของหลวงปู่
อ๋อครับผม
อืม
อันนี้ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ถ้าปกติดีขึ้นก็จะจัดงานวันครบรอบ
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าไม่ปกติก็ตามผลตามไป
อืม ครับ
ครับ
ถ้าจะมาเที่ยวตอนนี้ก็ยังได้เนาะ
ครับอันนี้ก็ขอครับขอบคุณเป็นอย่าง
ครับ
ครับขอบคุณ
สูงครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ